จังหวัดชนบุรีคลื่นซัดแมงกระพุนนับแสนตัวลอยเกยหาพัทยาหวันเน่าสรงกลิ่นเหม็นเมื่อวันที่16มิถุนายน2568ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากประชาชนว่ามีปรากฏการแมงกระพุนทั้งขนาดใหญ่และลูกแมงกระพุนจำนวนมากนับด้วยตาเปล่ากว่าแสนตัวถูกคลื่นทะเลซัดลอยขึ้นมาเกยบนชายหาดตั้งแต่ช yeah. ่วง ชายหาดพัทยาเหนือไปจนถึงชายหาดพัทยาใต้ระยะทางกว่า3กิโลเมตรสร้างความแปลกตาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากดยปราศจากการเดินเท้าตรวจสอบพบว่าเป็นแมงกระพุนตัวขนาดใหญ่น้ำหนักประมาณ2ฉีดไปจนถึง1.5กิโลกรัมถูกกระแสน้ำพัดขึ้นมาเกยอยู่บนชายหาดทรายนับหลายสิตัวส่วนใหญ่ จะเป็นลูกแมงกระพุนลนักษณะเป็นตัววุ้นๆใสๆความยาวประมาณหนึ่งนิ้วซึ่งบางตัวก็ยังคงมีชีวิตอยู่แต่บางตัวตายแล้วทำให้เกิดมีกลิ่นเหม็นข่าวคลุ้งไปทั่วบริเวณส่งผลให้นักท่องเที่ยวบางรายที่ไม่เคยพบเห็นไม่กลา้าลงเล่นน้ำเพราะกลัวได้รับพิษจากแมงกระพุนเหล่านี้อย่างไรก็ตามอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ลงพื้นที่ตรวจสอบความผิดปกติปรากฏการที่เกิดขึ้นและเร่งแก้ไขกำจัดสร้างแมงกระพุนเหล่านี้ออกจากพื้นที่ชายหาดพัทยาเนื่องจากชาวบ้านเกรงว่าจะส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปมากกว่านี้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาพักผ่อนด้วยนิรานันทพลทิพย์สีภาพข่าวจังหวัดชนบุรี พีพีนิวไทยแลนด์รายงานขายที่ดินเปล่าอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรรใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพทั้งหมด12ไร่1งาน60ตารางวาเสนอขายไร่ละ6ล้าน5แสนบาทที่ดินสวยทรัพดีราคาถูกสนใจติดต่อ โทร098 389 4577หรือโทร099 349 6888อดีลายต้น TON 064 837 0198ขายที่ดินด่วนขนาด9ไร่3งาน35ตารางวาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้ามน้ำไฟสะดวกฉนดลอยพร้อมโอนเสนอขายเหมาราคา45ล้านบาททุน่นที่สวยทำเลดีเหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยาสนใจโทร098 389 4577หรือ099 349 6888ไิดไลน์ต้น064 837 0198 สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่102ไร่อยู่จังหวัดปทุมธานีที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชิน,นวัตรอยู่ใกล้กับไทยคมใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินคิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต500เมตรการสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดังหรือหมู่บ้านจัดสรรเราเสนอขายในราคาไล่ละ1 3ล้านแสนบาททวนสนใจติดต่อโทร098 389 4577หรือลายไอดีต้น064 837 0198ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการเคหาน้องจอเขตน้องจอะกรุงเทพมหานคร มีขนาด19.5ตารางวาราคาประเมิน6,500บาทต้องการขายในราคา4 0 0 0 0นบาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้น้ำไฟประปาพร้อมพร้อมปูกสร้างได้เลยสนใจโทร098 389 4577หรือโทร099 349 6888ี34 idline ton 064 8370198ขายที่ดินด่วนจำนวน46ไร่ติดถนนเส้น24สายโชคชัยเดรุดมถนนสีเลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึงติดกับเ้นรถมือสองที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกดฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตทเหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมันทำเป็นลานจอดร,รถก็ได้หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลังหรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ1ล้านบาทสำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร0 9 8 3 8 9 4้7 9 0 9 9 3 4 9 6 8 8 8 ID Line TON 064-837-0198ไอดีลทีโอเ็นขายกิจการร้านอาหารพร้อมทีดินละบ้านั บรยากาศดีเหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรมตัวบ้านมีส3ห้องนอนแฝดกลมทุกห้องพื้นที่ใช้สอย3ชั้นขนาด428ตารางวาพร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้2 เ837098มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะยารอช้าซับนีทำเลเด็ดวิวแม่น้ำคงสวยที่สุดใน